ตอนแรกเขาว่าสิหว่านข้าวธรรมศาสตร์พี่น้องบัดนี้ ราคาข้าวนาปังมาแห้งหลายอดใจบ่ไหว พี่น้อง มันแตกทุกต้นเลยเด้
แต่ก็ดี
อืม ลองเบิ่งโลดเด้อพี่น้องอ่ะ บ่ต้องเสียเด้บ่ต้องเสียผมเด้ต้องลอง จะเสียคน สวัสดีครับ สุระเกษตรฟาร์มครับ มื้อนี้เฮาสิพา พี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งข้าวนาปังเฮาอีกแปลงหนึ่งครับ กะกขหกหนึ่งคือเก่านั่นล่ะ แปลงนี้อายุได้ สามสิบมื้อแล้วครับ
แปลงนี้อายุสามสิบมื้อ
เออ
อันนี้ อันนี้ให้ตั้งชื่อว่าแปลงที่สองเนาะ
เออแปลงสองเนี่ย
แปลงสอง
พื้นที่ทั้งหมดก็อู้นี่เห็นบ่พี่น้องพุ่นล่ะพุ่น
เอาต้นมะพร้าวพุ่นเด้อพี่น้อง
เออ ขึ้นว่าทางพี่มันเป็นยาวๆเนาะพี่น้อง
อ่า มันเป็นแนว อันยาวๆพี่น้องนี่แหละ
อืมพื้นที่ประมาณ
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่ไร่สองงาน
สี่ไร่สองงาน
อืม
อ่า เริ่มต้น ของการหว่านข้าว
เออแปลงนี้เขา
อ่า
เอารถไถใหญ่ครับจ้างเพิ่นมาไถตากไว้ก่อน
ตากดินไว้ซะก่อน
เออตากดินไว้ก่อน แล้ววันนี้เขากะ พอแห้งแล้ว เอาน้ำเอาน้ำลงแล้วก็เอารถไถน้อยเขารถไถเดินตามเขานะ
อ่า
มา มายำมาเฮ็ด ขี้คาดเอา
อืม ก็สิได้ลดต้นทุนเนาะ
เออลดต้นทุนไปหน่อยนึง
เออ <laughs> เอา ยำเอง
ยำเออแล้วเขาก็หว่าน
หว่านใส่น้ำคือเก่าแม่นบ่
เออหว่านคือเก่าละสูตรเก่าละ
อ่า
ใส่ข้าวปลูก หาถุง
อืม
สี่ไร่สี่จุดห้าไร่เนี่ยใส่หาถุง
หาถุง
ครับมันเข่าเข่าสิบางกว่า แปลงแรกน้อยหนึ่ง
อืม
แต่ว่า ขี้คาดมันดีพี่น้องมันเกิดดีคือเก่า
นี่แหละพี่น้อง เราเอารถยำเอาเอง รถน้อยยำ รถไถน้อยเรา เราก็หว่านใส่น้ำคือเก่า แล้วเราก็ค่อยสูบน้ำออกคือเก่า
แม่น พอหว่าน หว่านปุ๊บ ได้สามมื้อก็มา ฉีดคุมเลน
อืม
ฉีดคุมเลน พอคุมเลนแล้วเราก็ ปล่อยไว้
วันนี้เอาน้ำรอบ รอบอันรอบแรกนะซ่าไปหน่อยนึงพี่น้อง
รอบแรก เออเราเอาน้ำลงลงซ่ามัน มันได้ล้อของอ่ะพี่น้องเพิ่นซ่อมของ
แม่น อายุเท่าใดสิบ
สิบสี่มื้อ
สิบสี่มื้อพู้นน่ะ ค่อยได้สูบน้ำใส่รอบแรก
เออ สิบสี่มื้อค่อยได้เอาน้ำลง แล้วเราก็ มา
หว่านปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยรอบแรกวันที่สิบห้าเนาะ
อืม ตอนอายุสิบห้า
เอออายุสิบห้ามื้อหว่านปุ๋ยยูเรียประมาณ ประมาณยี่สิบกิโลนี่แหละพี่น้องเบิดเนี่ย
เบิดน่ะ อ่า ยี่สิบโล
ย่างเร็วๆเอาฮอดสิแล่นพุ่นล่ะพี่น้อง
<laughs> พอหว่าน พอหว่านปุ๋ยแล้วบัดนี้ก็
นี่ก็
สังเกตว่านาเราน่ะมันมีอิหยังกับผักบุ้งติ
เออมีผักบุ้งหลาย
เออ ผักบุ้งกับอิหยัง
ผักบุ้งกับหนูหนูหินน่ะพี่น้อง
เออ วัชพืชพี่น้อง
มันเป็นวัชพืช เราก็เลยได้ต้องมาเก็บหญ้าอีกรอบสอง
เก็บหญ้ารอบสอง
ตอนเขาอายุยี่สิบสี่มื้อ พอเขาได้ ยี่สิบเจ็ดมื้อนี้ เราเอาน้ำ เอาน้ำเขา เอาน้ำเขาปุ๊บ วันที่ยี่สิบแปด เราเอาปุ๋ยมาหว่านปุ๋ยรอบสองผมใส่ ยูเรีย ห้ากิโล ผสมสิบหกยี่สิบศูนย์ สิบกิโล
ต่อไร่
ต่อหนึ่งไร่
อืม
เพราะว่าอีหยังมาตีพี่น้อง เพราะว่าผมสังเกตเบื้องแปลงแรกน่ะ ใบเขามันหลาย
อืม
แล้ว เขาแปลงที่สองเขาเนี่ย ผมเบิ่งแล้วว่ามันเกิดดีเขามันหลายต้น คันคันที่เอายูเรียกับสิบหกยี่สิบศูนย์หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย ผมย่านเขามันแน่นโพด
โอ้ ใบมันน่ะ
แม่นย่านใบมันหลายโพด ผมจิลด ยูเรีย เหลือห้ากิโล สิบหกยี่สิบศูนย์สิบกิโล
สิทด ทดลองให้พี่น้องเบิ่งว่าซั่นเถาะ
เออสิทดลองเบิ่งพี่น้องว่าผลผลิตมันสิได้ส่ำใดระหว่างแปลงนี้กับแปลงพุ่น
เออ อ่า เอาก็สิ
รอบรอบสามนี่ผมก็สิใส่ยูเรียห้ากิโลคือกัน
อ่า ยูเรียห้าโล
ครับ
กับอีก ปุ๋ยสูตรเฮา
เออสูตรสิบห้า
สูตรสิบห้า สิบกิโล
แมน
ต่อไร่
เออ
อ่า รอบสามเฮาสิเฮ็ดแบบนั้น
แมนรอบสามก็ประมาณ
แต่ว่าตอน ตอนนี้เขาได้สามสิบมื้อละ
เออนี่พาพี่น้องเบิ่ง
อ่า ก็คือสิทดลอง
ทดสิทดลองเบิ่ง
เออ
นี่อันนี้อายุเดือนหนึ่งมาเบิ่งระบบรากเขา
แปลงนี้เขาพันได้ฉีดน้ำหมักจักเทื่อเด้เนาะ
บ่ได้ฉีดเลย
นี่แหละสามเขาแล้วเขาก็สิได้ฉีดน้ำหมัก
ระบบรากเขา อ่ะยาวเด้พี่น้อง
ไหนซาซาให้หน่อยเบิ่งซาซาก่อนนะ อืม
ก็ได้จากต้นแล้วนี่ สามสี่ต้น
อันนี้คือเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง เดี๋ยวล้างไปด้วย พี่น้อง มันแตกทุกต้นเลยเด้เนี่ย
แต่ก็ดี
อืมแตกยางทุกต้นเลยเนี่ย
ความยาวเท่าใดแล้ว มันพอศอกวะ
ความยาวก็โอ้ สามสิบสี่สิบเซนน่ะพี่น้องนะ ดึงขึ้นมามันแตกเบิดทุกอันเลยเด้ นะ
มันแตกกอ
อืมแตกก่อน
หากขาวดีเนาะ
ห้าขาวนะคันห้าขาวนี่มันแตกไหมมันกินปุ๋ยดีพี่น้อง แต่ว่าอันซุ้มที่มันหากเป็นเหลืองๆเป็นสนิมนะมันเซากินปุ๋ยแล้ว มันเป็นหากเก่า
อืม
นี่
เก็บหญ้ามื้อใดฮึอายุเท่าใด
อายุยี่สิบสี่มื้อ
อ๋อ ตอนที่เขาอายุยี่สิบสี่มื้อนะพี่น้อง
ยี่สิบเจ็ดเอาน้ำยี่สิบแปดว่านปุ๋ย
อ๋อ ยี่สิบแปดวันปุ๋ย
มื้อนี้ได้สามสิบมื้อเนี่ยว่านปุ๋ยไปแล้วสองมื้อมันก็เพิ่งได้กินปุ๋ยยูเรียแหละพี่น้องเนี่ยสิบหกยี่สิบศูนย์บ่ทันได้กินหรอกเนี่ย
อืม ก็ถือว่าเขาแตกหากดี
ครับ
ถือว่าต้นใหญ่แตกกอสมบูรณ์
แต่หากดี เออตอนแรกเขาว่าจิว่านข้าวธรรมศาสตร์พี่น้องบัดนี้ราคาข้าวนาปังมาแห้งหลายอดใจบ่ไหว
<laughs>
เลยเฮ็ดน้ำเพิ่น
ก็เลยใส่ข้าวนาปังกขหกหนึ่งซะก่อน
เออ
เออ
เนี่ยพี่น้องมันลกขึ้นมาเบิ่งห้างก่อนดูนี่แล้วมันก็แตกสุกต้นเลยเด้นะ
แตกกอดีหลาย
ใส่ยูเรียผสมสิบหกยี่สิบศูนย์นะพี่น้อง
เออ
เนี่ยลองเบิ่งโลดเด้อพี่น้องอ่ะบ่ต้องเสียเด้บ่ต้องเสียผมเด้ต้องลองจะเสียคนง่ายพี่น้องต้องลองเบิ่ง
ลองเบิ่งติ
นะลกขึ้นมาให้เบิ่งมันแตกหมดทุกต้นเลยเด้น่ะมันบ่แม่นมีต้นเดียวเด้มันแตกหมดเด้อันนี้ต้นเดียวอยู่เนี่ยพี่น้องมันถือหมูบีบหลาย <laughs> แอบเขาอยู่นะนะต้นใหญ่แล้วนี่
แต่ก็ดีเป็นสาวน้อยแล้ว
ว่าที่ลกไปซ่อมอยู่เนี่ยพี่น้องมันเป็นร่องน้ำ
อ่า นี่เขามาไปซ่อมพี่น้องนี่ร่องน้ำตรงข้างๆนี่ข้างคันแท้นะ
ใส่หนีก่อนสักหน่อยเดี๋ยวให้หยิบทดลองให้พี่น้องเบิ่งระหว่างปุ๋ยรอบสองกับรอบสามนะระหว่างแปลงที่หนึ่งกับแปลงที่สองว่าผลผลิตมันสิอันใดมันจะได้หลายกว่ากันแล้วเราก็มาลองคำนวณค่าใช้จ่ายปุ๋ยน่ะแต่ว่าแปลงนี้นี่มันอาจจะเบิดหลายกว่าเด้พี่น้องนะเพราะว่าปุ๋ยสูตรมันแพงกว่ายูเรีย
เออ อันนี้ใส่สูตรหลายก็ยูเรียเนาะ
ครับ
<laughs>
ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวที่มาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆมาเปรียบเทียบกันระหว่างแปลงหนึ่งกับแปลงสองว่าผลผลิตมันจะเป็นจั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ
ติดตามชมไปน้ำกันเด้อพี่น้องเบิ่งผลไปน้ำกัน
เออ รอติดตามผลไปน้ำกัน
<laughs> อ่า
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้องสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับ
<laughs> พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ